มีหลากหลายวิจัยนะคะอ้างอิงมานะคะว่าการสอนภาษาอังกฤษที่เห็นผลมากที่สุดเนี่ยก็คือการใช้ interacting นะคะหรือว่าการที่เราเนี่ยได้ประสบเจอประสบพบนะคะกับชาวต่างชาติเอง หรือบุคคลที่ใช้ภาษาอังกฤษกับเรานะคะ การที่เจอตัวต่อตัวเนี่ยจะไม่เหมือนอ่านหนังสือเองอยู่บ้านนะคะ ฉะนั้นเนี่ยการตอบสนองในลักษณะตัวต่อตัวหรือว่ากลุ่มเล็กๆ ไม่เกิน 5 คนเนี่ยค่ะ จะทำให้เห็นผลลัพธ์ 3-7 เท่าตัวค่ะ เพจ English Korat นะคะ วันนี้นะคะครูเอิงก็มาแนะนำนะคะ ว่าทางสถาบันเราเนี่ยสอนสนทนาภาษาอังกฤษด้วยวิธีไหนนะคะ การสอนแบบ real life situation based นะคะ ก็คือเราเนี่ยจะยกตัวอย่างประโยคแล้วก็คำศัพท์นะคะ ที่เราจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย เวลาที่เราต้องพบเจอกับชาวต่างชาตินะคะ ก็จะมาฝึกกันในห้องเลย ผ่านเกมสนุกๆด้วยกันนะคะ กิจกรรมที่สถาบันใช้เนี่ยก็จะเป็นเคล็ดลับสู่ความสำเร็จได้ไวที่สุดเลยค่ะ ก็จะมีหลายกิจกรรมด้วยกันเลยนะคะ อย่างเช่น การแสดงละครหรือว่า role play นะคะ การ describing นะคะ หรือการอธิบายรูปภาพนะคะ หรือแม้กระทั่ง find the difference นะคะ การแจ้งบอกความแตกต่างระหว่างของสองอย่างนั่นเอง อย่างแรกเลยเราก็ขอแยกเป็นปัจจัยเลยนะคะ ที่เราสอนหลักๆเนี่ยจะมีอยู่ 5 อย่างด้วยกันนะคะ ตั้งแต่การประกอบคำนะคะ การประกอบประโยคด้วยไวยากรณ์ที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็การเน้นเสียงขึ้นเสียงต่ำนะคะ เพื่อที่ผู้ฟังเนี่ยจะได้รับรู้ถึงอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของผู้พูดและในสถานการณ์ที่ถูกต้องนะคะ อย่างเช่น เราอยู่ในฐานะของลูกน้อง หรือว่าเจ้านายนะคะ หรือว่าผู้ใช้บริการหรือว่าผู้รับบริการหรือว่านักท่องเที่ยวนะคะ บริบทเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ รวมถึงจังหวะเราก็จะฝึกให้นักเรียนเนี่ยสามารถตอบกลับกับชาวต่างชาติได้ภายใน 3-5 วินาทีกับคำถามในชีวิตประจำวันทั่ว ๆ ไปเลยค่ะ การสอนในลักษณะนี้นะคะ นักเรียนเนี่ยจะต้องพบเจอกับ real life situation นะคะ หรือว่าการพบเจอกับฝรั่งในชีวิตประจำวัน ซึ่งชาวโคราชเองนะคะ หรือคนที่อยู่จังหวัดที่ไกลออกไปในละแวกพื้นที่ที่ไกลออกไปเนี่ย ก็อาจจะหาโอกาสที่จะเจอกับต่างชาติได้ยากใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยครูเอิงก็มีตัวช่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนออนไลน์นะคะ ในลักษณะสอนสดผ่านช่องทางสอนสดนะคะ ทางออนไลน์นะคะสำหรับคนที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงก็สามารถเรียนได้ค่ะ และจะโชคดีมากๆเลยนะคะ หากนักเรียนเนี่ยอยู่ใกล้ๆสถาบันของเรา ซึ่งเราก็มีบริการอยู่ด้วยกัน 3 จุดเลยนะคะ 3 สาขาด้วยกันก็สามารถเข้ามาเรียนสดได้เลย ซึ่งคอร์สเรียนสดที่สถาบันเนี่ยก็จะได้รับความนิยมมากที่สุด เพราะว่าเห็นผลไวมากที่สุดเลยค่ะ